สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดสินค้านำเข้านะคะ ที่ไม่ถูกกฎหมายนั่นแหละเนาะ แล้วก็เป็นสินค้าที่มาจากทุกประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่ถูกนำเข้ามาแล้วก็ไม่จดทะเบียน ไม่ลงทะเบียน หรือว่าไม่แจ้งอย.ไม่แจ้งสรรพากรนั่นแหละค่ะ ก็คือเขาเรียกอะไรการตรวจสอบเนาะ ตรวจสอบสิ่งของที่นำเข้าสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศนั่นแหละค่ะเนาะ มีการลักลอบเอาเข้ามาแล้วก็เอาไปปลอมอย.ไทยนี่แหละค่ะเนาะ และก็มีหลายที่ที่เอาเข้ามาแล้วก็ขายเลย ไม่ไม่ปลอมอย.คือไม่มีเลยนะคะเนาะ ไม่ปลอมแล้วก็ไม่มีอย.ติดนั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นของเถื่อนนั่นแหละที่นำเข้ามานะคะ ในส่วนนี้เราจะเห็นได้เยอะเนาะ จากการลงพื้นที่ของแต่ละ แต่ละหน่วยงานนี่แหละค่ะเนาะ รวมถึงคนไทยเราที่เข้าไปตรวจสอบเหมือนกันนั่นแหละค่ะเนาะ ที่เราเห็นกันตามข่าวให้เราเห็นเนาะ ในส่วนนี้มันก็อยู่ที่คนนำเข้าซึ่งเป็นคนไทยด้วยนะคะทุกคน คนไทยที่เห็นประโยชน์ของตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาในอนาคตนั่นแหละค่ะ คือนำเข้ามาแล้วนำสินค้าที่เข้ามาแล้วก็ไม่ยอมเสียภาษี เอาเข้ามาโดยที่ไม่รู้เอามาจากด้านไหนเนาะ อันนี้เราก็ไม่เห็นคือลัดเล็ดลอดเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ไม่ผ่านการตรวจสอบของจุดต่างๆที่เข้ามานั่นแหละค่ะเนาะ ไม่ว่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราที่เราเห็นนั่นแหละค่ะ ตามที่คุณเต้ลงพื้นที่นะคะ ลงพื้นที่ที่ไปตรวจสอบนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็มีการไม่สบายกันนะคะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยเนาะนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่ตรวจสอบนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอามาขาย ขายแบบเป็นภาษาบ้านเขาเลย อย่างตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือตามตะเข็บชายแดนที่นำสินค้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ของจีนนี่แหละค่ะเนาะที่นำเข้ามานะคะ ก็คือไม่ได้ติดฉลากเป็นภาษาไทย ก็คือปล่อยมาแบบไหนแบบนั้นเลย ก็คืออยู่ในชุมชนของคนที่เขามาอาศัยอยู่เยอะๆ อย่างที่สมุทรสาครใช่ไหมคะ ที่มีแรงงานพม่าหรือว่าเป็นที่แม่ฮ่องสอนที่มีพม่าเยอะเวลาเอาสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศพม่าเนี่ยเข้ามา ก็จะไม่มีอย.แล้วก็จะไม่ติดป้ายเป็นภาษาไทยว่ามันคืออะไรนั่นแหละค่ะ เขาก็จะขายในส่วนของเขาไปทั้งๆที่มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วค่ะเนาะ เป็นที่คนไทยเราเองด้วยอีกอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ คือ เลยตามเลยว่างั้นเถอะไม่มีการตรวจสอบคือเจ้าหน้าที่ก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจที่จะตรวจสอบในส่วนนั้น ว่าสิ่งที่เขาเอาเข้ามา มันไม่ถูกไม่ต้องมันไม่มีอย.มายเลิฟเจเชื่อนะคะ ว่าคนในพื้นที่ย่อมรู้ดีที่สุดเวลาเราไปซื้อของ มันมีของย่อมเห็นอยู่แล้วว่าสินค้านั้นมันมาแล้วมันไม่มี ภาษาไทยเลยมันไม่มีอย.ไทยเลยเนี่ย มันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า นั่น มันเป็นแบบไหนคนในพื้นที่รู้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรู้ด้วยนั่นแหละว่าสินค้าพวกนี้มันมีแต่นมนานแต่ไม่ยอมตรวจ ไม่ยอมทำอะไรกันนะคะจนกระทั่ง มันลุกลาม ภาคประชาชนนี่แหละค่ะออกมากดดันออกมาพูดถึงความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า แทนที่จะค้าขายของประเทศไทยของคนไทยค้าขายได้แต่พอนำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย แล้วเอามาขายในชุมชนเหล่านั้นเขาก็ไม่ซื้อของไทยเลย พอไม่ซื้อของคนไทยที่ขาย เขาก็จะซื้อแต่คนที่เป็นประเทศเพื่อนเป็นประเทศเขาเองน่ะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ค้าขายทั้งๆที่ การค้าขายเนี้ยมันต้องเป็นคนไทยเท่านั้นที่จะค้าขายได้ใช่ไหมคะเราก็เห็นหลายที่แล้วที่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในประเทศไทย แต่มาค้าขายเป็นงานสงวนของคนไทยแล้วก็เอาสินค้านำเข้ามามาขายเกลื่อน ทุกพื้นที่ที่เขาอยู่กันนั่นแหละค่ะ เหมือนส่วนหนึ่งก็คือคนไทยเราไม่เป็นหูเป็นตาไม่รักษาผลประโยชน์ของตัวเองนั่นแหละค่ะมันจึง ลุกลามมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็มีแบบ เขาไม่ อย่าลืมว่าคนชาติเขาเขาก็อุดหนุนคนชาติเขา เขาจะไม่มาซื้อของคนไทยแน่นอน เพราะไทยเราพูดภาษาเขาไม่รู้เรื่อง นะคะเวลาเขาคุยกันนะฟังกันไม่ออกหรอกค่ะนอกจากคนที่เขาไปเรียนมาเท่านั้นแหละค่ะถึงจะฟังภาษาเขาออก ขนาด หมู่บ้านที่ติดชายแดนนะคะถ้าเราไม่เข้าใจไม่ได้ฟังไม่ได้เรียนบางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเวลาเขาคุยมันหมายถึงอะไรแม้แต่นะคะที่เจ้าหน้าที่ ลาดตระเวนน่ะบางทียังไม่รู้ภาษาเขาเลยเขาคุยอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ร่ำเรียนมาใช่ไหมคะคือเรา รักษาตะเข็บชายแดนของเราแต่เราไม่ได้ศึกษาภาษาเขาเวลาเขาคุยอะไรนี่เราจะไม่รู้เรื่องนะคะ ในส่วนนี้ภาครัฐเราน่าจะมี ทุนสนับสนุนให้ คนที่ เฝ้าระวังตะเข็บชายแดนเนี่ยเรียนภาษาเหล่านั้นให้เข้าใจ เวลาเขาคุยอะไรเราจะได้รู้ทันวิธีเขาใช่ไหมคะเวลาเขาคุยแล้วเขาพูดอะไรเราจะได้ฟังรู้เรื่องในส่วนนี้มันน่าจะมีนะคะหน่วยงานเนี่ยทำให้เขาคนไทยเราหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานของเราไม่ว่าจะเป็น นะคะ เขาเรียกอะไรนะกรมป่าไม้ใช่ไหมที่ดูแลรักษาผืนป่านั่นแหละค่ะที่ไปลาดตระเวนตามป่าตามเขาเนี่ย มันควรจะให้เขาได้เล่าเรียนภาษาเหล่านั้นว่าเขาพูดสื่อสารแล้วมันเป็นอะไรเราจะได้รู้ทันเขารู้เขารู้เรานั่นแหละค่ะว่าสิ่งที่เขาพูดมันหมายถึงอะไรเวลาเราพูดเราจะได้ฟังเข้าใจใช่ไหมคะทุกคน มันน่าจะมีงบส่วนนี้ไปสนับสนุนในการเรียนรู้ สมมติว่าคนที่ไปเฝ้าตะเข็บชายแดนทางฝั่งพม่า ก็ต้องเรียนภาษาพม่าให้เข้าใจว่า เขาพูดหมายถึงอะไรก็เหมือนที่เขาเข้ามาอยู่เมืองไทยเราเขาเรียนและเขารู้ว่าเราคุยอะไร กฎหมายของเราเป็นแบบไหนนะคะเขาก็จะบอกต่อๆกันแล้วเขาฟังเรารู้เรื่องแต่เราฟังเขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันเสียเปรียบตรงนี้แหละค่ะคือ เขาด่าเราเรายังไม่รู้เลยใช่ไหมคะทุกคนนี่แหละค่ะคือตัวปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ยพอเขานำสินค้าเข้ามาขายมากๆเนี่ยเขาก็ไม่มาอุดหนุนคนไทยอยู่แล้วเห็นไหมที่ตลาดนะคะขายปลาพวกนี้ขายอาหารทะเลขายของทะเลอย่างเงี้ยอย่างเราไป ซื้อมาน้อยเพื่อที่จะมาขาย พอเขาไปซื้อมาเยอะแล้วก็ขายต้นทุนเขาน้อยเขาก็มาขายน้อยกว่าเราน้อยกว่าคนไทย คนไทยก็ขายไม่ได้พอเขาไปซื้อเขาต้องซื้อคนที่ขายราคาถูกใช่ไหมคะนี่แหละค่ะมันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมเรามากมายเลยค่ะ มันมาจากการที่ว่าคนเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเราเยอะแล้วก็นำสิ่งของเข้ามาขายโดยไม่แจ้งการเสียภาษีนั่นแหละค่ะเนาะและเอามาขายก็ตั้งร้านขายหรือขายของ ไม่รู้ว่ามีการแจ้งตั้งร้านเพื่อที่จะเสียภาษีให้ประเทศไทยหรือเปล่าในส่วนนี้ก็ไม่รู้ต้องตรวจสอบนั่นแหละค่ะเนาะเพราะว่าเห็นหลายที่แล้วที่ไปคือไม่ได้เสียภาษีให้กับประเทศไทยให้กับรัฐบาลเลย มันจึงเหมือนกับว่าเข้ามาอยู่มากแต่ไทยไม่ได้ผลประโยชน์อะไร มีแต่เข้ามา ได้กอบโกย เงินไม่เข้าประเทศไทยเราเลย เข้าตัวเขาเหล่านั้นหมดเลยเข้าคนต่างด้าวหมดเลย เพราะเขามาค้าขาย ขายได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้แจ้งภาษีก็ไม่ได้เสียภาษีให้รัฐบาลเพราะว่ามันเป็น ผิดกฎหมาย ที่สงวนไว้ให้คนไทยนั่นแหละค่ะแต่เขาสามารถลักลอบเปิดได้ แล้วกี่ปีก็ไม่รู้เนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่รู้กี่ปีแล้วใช่ไหมคะทุกคน ไม่มีงบประมาณเสียภาษีให้รัฐบาลไทยเลยก็เท่ากับว่าเขาเหล่านั้นได้เต็มๆนั่นแหละค่ะเนาะ ในส่วนนี้ก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ ที่จะตรวจสอบรวมถึงคนไทยในพื้นที่แต่ละพื้นที่นั่นแหละค่ะว่า เราเห็นแบบนี้แล้วมันมีผลกระทบกับเรายังไงเราก็ต้องแจ้งหน่วยงานนั่นแหละค่ะว่าสมัยนี้มันมีสื่อโซเชียลมากมาย นะคะถ้าเราเห็น เราเก็บหลักฐานนั่นแหละค่ะคือสิ่งสำคัญสุดคือหลักฐานเพื่อที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไรมันมีกฎหมายตัว หนึ่งห้าเจ็ดสำหรับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเนาะในส่วนนั้นนะคะ ก็ทำตามระบบกฎหมายนั่นแหละค่ะนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณน้ำใจทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายแล้วก็ มาให้คำแนะนำเนาะเกี่ยวกับสุขภาพกับน้องนางก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเรามาเจอกันพรุ่งนี้เนาะเพราะลูกก็จะนอนแล้วไม่สบายนะคะน้ำมูก ไอกันเยอะแยะไปหมดนะคะ เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ